ถัดไปหัวข้อ 5.2 นะครับ เป็นผลเฉลยของสมการเวียนเกิดเชิงเส้น ในบทนี้ในหัวข้อย่อยนี้เราก็จะพูดถึงการหาผลเฉลยของสมการเวียนเกิดชนิดพิเศษที่เราเรียกว่าเชิงเส้น นะครับ แล้วก็หัวข้อย่อยกว่านั้นก็คือ จะเป็นชนิดพิเศษอีกเป็นเชิงเส้นเอกพันธ์ เดี๋ยวเราจะมาหาผลเฉลยของสมการเวียนเกิดเชิงเส้นเอกพันธ์กัน นะครับ ก่อนอื่นมาดูก่อนว่าสมการเวียนเกิดเชิงเส้น คืออะไร และเอกพันธ์คืออะไร นะครับ นิยามนะครับ ให้ m เป็นจำนวนนับ แล้วก็ c1 จนถึง cm เนี่ยเป็นจำนวนจริง โดยที่ cm ไม่เป็น0แล้วก็ให้ f เป็นฟังก์ชันจากจำนวนนับไปจำนวนจริง เราเรียกความสัมพันธ์เวียนเกิดในรูปนี้ ว่า สมการเวียนเกิดเชิงเส้น มีคำว่าความเนี่ย สมการเวียนเกิดเชิงเส้นนะครับ โอเคผมเขียนตัวอย่างให้ดูนิดนึงแล้วกัน เชิงเส้นก็คือไอ้พจน์ก่อนๆหน้าเนี่ย มันต้องเป็น มันจะไม่มีการเอามาคูณกัน ไม่มีการมายกกำลัง ไม่มีการถอดราก อย่างมากที่สุดก็คือ ไอ้พจน์ก่อนหน้า an เนี่ยเอามาคูณกับค่าคงที่ แล้วก็เอามาบวกกัน แล้วก็บวกฟังก์ชันอะไรก็ได้ที่ขึ้นกับ n ตัวนี้ก็จะเป็นสมการเวียนเกิดเชิงเส้น มาดูเชิงเส้นกับไม่เชิงเส้นแล้วกัน ถ้าเชิงเส้นอย่างเช่น an เท่ากับ an ลบ1บวก an ลบ2เดี๋ยวผมใส่เลขคูณข้างหน้าด้วยแล้วกัน 3an ลบ1ลบ an ลบ2จะเห็นว่าพจน์ก่อนหน้า an เนี่ย มันมีแต่คูณกับค่าคงที่ทั้งนั้นเลย แล้วก็เอามาบวกลบกัน อันนี้เป็นเชิงเส้น หรือผมจะบวกฟังก์ชันเข้ามาด้วยก็ได้ อย่างเช่นบวก n กำลังสอง n กำลังสองนี้เป็นฟังก์ชันของ n ก็จะเป็นส่วนตรงนี้ ที่มันไม่พอเดี๋ยวเอาไปตรงนี้ดีกว่า อันนี้เชิงเส้น แล้วถ้าไม่เป็นเชิงเส้นหน้าตาเป็นยังไง ไม่เป็นเชิงเส้น อย่างเช่น an เท่ากับ an ลบ1กำลังสอง เห็นไหมอันนี้เป็นกำลังสองก็ไม่ใช่เชิงเส้น หรือจะเป็นรูท หรือว่าเอามาคูณกันอย่างนี้ก็ไม่ใช่เชิงเส้น โอเคนะ มันถ้าเกิดจะเป็นเชิงเส้นมันต้องเป็นผลบวกของพจน์ก่อนก่อนหน้า แล้วก็แต่ละพจน์นั้นคูณด้วยค่าคงที่ ที่เป็นจำนวนจริง ถึงจะเป็นเชิงเส้น ถ้า มันมีการยกกำลังหรือดีกรีมันมากกว่า1หรือมีการคูณก็ไม่เชิงเส้น นะครับ โอเค นอกจากนี้ ถ้าฟังก์ชันเนี่ย ถ้าไม่มีฟังก์ชันนี้ เราก็จะเรียกว่าเป็นสมการเอกพันธ์ โอเคนะ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเอกพันธ์หมดเลย ส่วนตัวนี้ไม่เอกพันธ์ เอกพันธ์ก็คือส่วนที่เป็นฟังก์ชันไม่มี นะครับ ตรงนี้ไม่เอกพันธ์ ถ้าผมลบ n กำลังสองออกก็จะเป็นเอกพันธ์ เราจะมาดู ผลเฉลยของสมการเวียนเกิดเชิงเส้นเอกพันธ์กันก่อน งั้นถ้าเป็นเอกพันธ์ปุ๊บก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ an จะอยู่ในรูปผลบวกของพจน์ก่อนหน้า โดยที่ มีแต่ละพจน์ก่อนหน้ามีการคูณด้วยค่าคงที่ ทีนี้ ในการแก้สมการเวียนเกิดเชิงเส้นเอกพันธ์เนี่ย เราจะเอาพหุนามตัวหนึ่งมาใช้ช่วยนะครับ เราจะแปลงตัวเนี้ย แปลง สมการเนี่ยเป็นพหุนาม วิธีการแปลงก็คือ เดี๋ยวผมแปลงแบบเบื้องต้นก่อนละกัน หลักการเบื้องแบบตรงๆก็คือแทน an ด้วย x กำลัง n ถ้าผมทำอย่างนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น ก็จะเป็น x กำลัง n an ลบ1เป็น x กำลัง n โทษที an เป็น x กำลัง n an ลบ1เป็น x กำลัง n ลบ1 an ลบ2เป็น x กำลัง n ลบ2ไปเรื่อยๆ แล้วก็ an ลบ m เป็น x กำลัง n ลบ m อ้าวแย่แล้วผมลืม พูดถึงอันดับลืมไปอีก ย้อนกลับมานิดนึงนะครับ สมการเวียนเกิดเชิงเส้นอันดับ m อันดับคืออะไร อันดับก็คือว่าพจน์ก่อนหน้าเนี่ย ที่ an มันเขียนอยู่ในรูปพจน์ก่อนหน้าเนี่ยมันย้อนกลับไปกี่พจน์ ถ้าตัวนี้จาก n ย้อนไปลึกสุดถึง n ลบ m เห็นไหมมันย้อนไป m พจน์ ถ้าตัวนี้ จาก n ย้อนไป จนถึง n ลบ2 2พจน์อันนี้จะเป็นอันดับ2โอเคไหม อันนี้คือเป็นสมการ เวียนเกิดเชิงเส้นอันดับ2อันดับก็คือ ดูว่ามันย้อนกลับไปกี่พจน์ตอนที่เราเขียน n ในรูปพจน์ก่อนหน้ามันย้อนไปกี่พจน์ บางพจน์อาจจะถูกข้ามได้เพราะฉะนั้นเราดูแค่ ตัวที่เล็กที่สุดเป็นหลัก โอเค ทีนี้ ถ้าผม <coughs> แทน x กำลัง <coughs> แทน a n ด้วย x กำลัง n แทน ak ด้วย x กำลัง k ก็จะได้พหุนามนี้ออกมา แล้วถ้าผมหารตลอดด้วย x กำลัง n ลบ m สิ่งที่ได้คืออะไร x กำลัง n หารด้วย x กำลัง n ลบ m ก็ได้ x กำลัง m ใช่ไหม ถ้าหารตลอดด้วย x กำลัง n ลบ m ผมตรงนี้ผมจะได้ x กำลัง m x กำลัง n ลบ1ก็จะเป็น x กำลัง m ลบ1 x กำลัง n ลบ2ก็จะเป็น x กำลัง m ลบ2บวกไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายมันจะ กลายเป็น x กำลัง0แล้วผมย้ายข้างผมจะได้ตัวนี้ พหุนามนี้จะเรียกว่า เพราะว่าเราเขียนว่าเท่ากับ0ด้วยเนาะก็จะเป็นสมการเนาะ สมการลักษณะเฉพาะหรือว่า characteristic equation ของสมการเวียนเกิด โอเคมาลองใส่ตัวอย่างนิดนึงดีกว่า ไม่ใช่ดิ สมการเวียนเกิด เชิงเส้น แล้วก็ สมการลักษณะเฉพาะ เดี๋ยวผมอันดับนะ ลืมอันดับ ผมแบ่งเป็น4คอลัมน์เนาะ อย่างเช่นถ้าผมมี an เท่ากับ an ลบ1บวก an ลบ2คูณ an ลบ3อันนี้จะไม่ใช่ สมการเวียนเกิดเชิงเส้น เพราะว่าเห็นไหมมันมีพจน์ก่อนหน้าคูณกันอยู่ แต่ถ้าเกิดดูอันดับก็ยังดูได้อยู่ ก็คือดูว่ามันย้อนกลับไป เยอะแค่ไหน อันนี้ก็คือย้อนกลับไปจนถึง n ลบ3ย้อนไป3มันอันดับก็จะเป็น3สมการลักษณะเฉพาะเราจะไม่พูดถึงเพราะมันไม่ใช่เชิงเส้น แล้วถ้าเกิดเป็น an เท่ากับ an ลบ2บวก3 an ลบ1อันนี้เป็นสมการเวียนเกิดเชิงเส้นไหม เป็นเชิงเส้นนะ เพราะว่าอยู่ในรูปการบวกกันของพจน์ก่อนหน้า แต่ว่าพจน์ก่อนหน้าก็คือคูณด้วยค่าคงที่ เป็น เขียนว่าใช่แล้วกัน เดี๋ยวมันเหมือนไม่เป็นแล้วกัน อันดับเท่าไหร่ ก็ต้องดูเนาะ ตัวนี้คือ n ตัวตรงนี้ n ลบ2เล็กสุดคือ n ลบ2เพราะฉะนั้นมันย้อนไป2ก็อันดับ2เราไม่ได้นับจำนวนพจน์นะ เรานับว่ามันย้อนไปเท่าไหร่ ถึงแม้ผมจะลบตรงนี้ออก เดี๋ยวนะ ถ้าผมลบตรงนี้ออก อันดับก็ยัง2อยู่ เราไม่ได้นับจำนวนตัวฝั่งขวานะครับ เรานับว่ามันย้อนไปเท่าไหร่ โอเคนะ แล้วสมการลักษณะเฉพาะ สมการลักษณะเฉพาะหายังไงดี วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ เนี่ย เอามันมาเทียบกับตัวนี้กัน เราเริ่ม an เนี่ย เราก็เริ่มจาก x กำลัง m ก่อน เราค่อยๆไล่ดีกรีลดลงมา อย่างตัวนี้ an ก็จะเป็น เนื่องจากอันดับ2เนาะ เพราะนั้น an ก็ให้เริ่มที่ x กำลัง2ถ้าใครไม่ชำนาญจะเขียนเป็นสมการอย่างนี้ก่อนก็ได้ เท่ากับ ตรงนี้ an ลบ2มันย้อนไป2เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น x กำลัง0บวกกับ3 an ลบ1มันย้อนมา1เพราะฉะนั้นดีกรี x ลดไป1ไปเป็น x เฉยๆ แล้วเราค่อยย้ายข้าง โอเคไหม เราค่อยย้ายข้าง เราแปลงสมการเวียนเกิดตรงนี้ ให้เป็น x กำลังต่างๆก่อน an ให้แทนด้วย x กำลัง m แล้วค่อยๆไล่กำลังของ x ลงไปตามพวกนี้ อีกสักข้อหนึ่ง an เท่ากับ 7 an ลบ1บวก5 an ลบ3บวกอีกนิดนึงแล้วกันบวก an ลบ5อย่างนี้ นี้เป็นสมการเวียนเกิดเชิงเส้นไหม ก็จะเห็นว่าเป็น นะครับ อยู่ในรูปการบวกกันของพจน์ก่อนหน้าที่มีการคูณด้วยค่าคงที่ อันดับเท่าไหร่ ก็ดูว่าจาก n เนี่ย มันย้อนไปไกลสุดก็คือ n ลบ5เพราะฉะนั้นอันดับก็เป็น5สมการลักษณะเฉพาะคืออะไร ตอนนี้เรารู้ว่าอันดับคือ5แล้ว เราก็จะแทน an ด้วย x กำลัง5ส่วน ตัวอื่นๆก็ไล่กำลังของดีกรีของ x ลดลงไปอย่างตัวนี้ an ลบ1ก็เป็นจาก x กำลัง5ก็เหลือ x กำลัง4นี้ an ลบ3แปลว่ากำลังลดเป็น3จาก x กำลัง5ก็ลดไป3ก็เหลือ x กำลัง2 an ลบ5 an มันคือ x กำลัง5 n ลบ5ก็ กำลังลดไป5จาก x กำลัง5ก็เหลือ x กำลัง0อันนี้ก็ได้สมการลักษณะเฉพาะแล้ว แล้วก็ย้ายข้างก็ได้ โอเคนะอันนี้คือการดูว่าสมการเวียนเกิดเป็นสมการเวียนเกิดเชิงเส้นไหมแล้วอันดับเท่าไหร่ แล้วก็เขียนสมการลักษณะเฉพาะได้ยังไง สมการลักษณะเฉพาะ มันก็ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพหุนาม ดีกรี m เนาะถ้ารูปนี้ก็คือดีกรี m มันก็จะมี m รากใช่ไหมพหุนามดีกรี2ก็จะมี2รากพหุนามดีกรี3ก็มี3ราก ซ้ำหรือไม่ซ้ำก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีถ้าพหุนามดีกรี m ก็จะมี m ราก ประเด็นที่บอกว่า เดี๋ยวนี้ โอเค อันนี้คือ พหุนามของเราเนาะเป็นพหุนามดีกรี m ก็จะมี m ราก ทีนี้มันมีเงื่อนไขที่ว่า cm ต้องไม่เป็นศูนย์ นั่นเป็นตัวสุดท้ายนั่นแหละตัวสุดท้ายไม่เป็นศูนย์พอตัวสุดท้ายไม่เป็นศูนย์ รากพวกนี้ก็จะไม่เป็นศูนย์ อย่างเช่นตัวนี้สมการนี้เห็นไหม พจน์ที่เป็นค่าคงที่มันไม่ใช่ศูนย์ ถ้าเราแทน x เป็นศูนย์ลงไปมันจะได้ลบ1เท่ากับ0เพราะฉะนั้นศูนย์จะไม่ใช่ราก ถ้าเราแทน x เป็นศูนย์ลงไปในนี้ จะเห็นว่าเราจะได้ลบ c เท่ากับ0แต่ว่า c ลบ cm เท่ากับ0แต่ cm มันไม่ใช่0มันก็เลย x เท่ากับ0ก็เลยไม่ใช่ราก ใช่ไหมวิธีการเช็คว่า x ตัวไหนเป็นรากหรือเปล่า ก็แทนค่าแทน1เป็นรากหรือเปล่าก็แทน1ลงไปถ้ามันได้0ทั้งสองข้างก็คือ1ก็เป็นราก ใช่ไหม ถ้าอยากจะเช็คว่า0เป็นรากหรือเปล่าก็แทน x เป็น0ลงไป แต่ cm ของเราไม่เป็น0มันก็เลยได้ cm เท่ากับ0ซึ่งก็ขัดแย้งกัน นะครับเพราะฉะนั้นรากพวกนี้ไม่เป็น0เราจะแบ่งพิจารณาผลเฉลยของสมการเวียนเกิดเชิงเส้นของเราเนี่ยตามลักษณะของรากเป็น2กรณี กรณีที่รากแตกต่างกันทั้งหมด อย่างเช่น ถ้าเกิดเรามีสมการเวียนเกิดเชิงเส้นเอกพันธ์เป็น ไม่ใช่สิสมการลักษณะเฉพาะ ถ้ามันเป็น x กำลัง2ลบ 3x ลบ2ซึ่งถ้าแยกตัวประกอบมันจะเป็น x ลบ1คูณ x ลบ2อันนี้ก็คือรากคือ1กับ2รากแตกต่างกัน กับกรณีที่รากเหมือนกันซ้ำกัน ถ้ารากบางตัวซ้ำกันอย่างเช่น ถ้าเกิดเราแยกตัวประกอบแล้วได้เป็นอย่างนี้ x ลบ1กำลัง3คูณ x ลบ2อันนี้เป็นดีกรี4เนาะ ก็จะมีรากซ้ำก็คือเลข1เนี่ยซ้ำกัน3ตัวเลข2มีตัวเดียวไม่ซ้ำ โอเคนะ มีกรณีรากซ้ำรากไม่ซ้ำกับกรณีรากซ้ำ อันนี้กำลังบอกวิธีหาผลเฉลยอยู่นะกำลังบอกขั้นตอนอยู่ กรณีที่รากซ้ำจะหาผลเฉลยยังไง เขาบอกว่าถ้ากรณีรากไม่ซ้ำถ้ารากแตกต่างกันหมดเนี่ย ให้ r1 r2 จนถึง rm เป็นรากที่แตกต่างกันทั้งหมดของสมการลักษณะเฉพาะ แล้วเขาก็สรุปให้เลยว่าผลเฉลยของสมการเวียนเกิดก็คือหน้าตาเป็นอย่างนี้ โดยที่ k1 k2 k จนถึง km เนี่ยเป็นค่าคงตัวที่เราต้องไปหาอีกทีหนึ่งจากเงื่อนไขเริ่มต้น อย่างเช่นเดี๋ยวผม ยกตัวอย่างตรงนี้ก่อน ถ้าสมการลักษณะเฉพาะมีรากคือ1กับ2คำตอบ an เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น2กับ3ดีกว่า ถ้าเป็นอย่างนี้คำตอบจะเป็น a 1คูณ2กำลัง n บวก k 1คูณ2กำลัง n บวก k 2คูณ3กำลัง n ถ้ารากคือ r 1ถึง rm คำตอบก็จะเป็นอย่างนี้ k 1คูณ r 1กำลัง n k 2คูณ r 2กำลัง n ไปเรื่อยๆจนถึง km คูณ rm กำลัง n อ่ะ หมดเวลาแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเช็คกันว่าอันนี้เป็นคำตอบจริงๆหรือเปล่า นะครับวิธีเช็คคือยังไงนะ วิธีเช็คว่าอันนี้เป็นผลเฉลยจริงๆหรือเปล่าก็คือ ก็เอาแทนลงไป เอาสูตรของ an ที่เราหาได้แทนลงไปในนี้แล้วดูว่าทั้งสองฝั่งมันเท่ากันไหมถ้าเท่ากันก็เป็นคำตอบ นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำครั้งหน้าแล้วกันนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาจบวิธีการหาผลเฉลย ครั้งหน้าก็เรียนครั้งสุดท้ายแล้วด้วย
เป็นการบ้าน